ใช้แบตเตอรี่นะครับสตาร์ทรถนะครับ เมื่อวานนะครับที่ว่าทำไปนะครับ ให้ความสนใจเยอะนะครับ ที่ว่าใช้สายไฟนะครับพ่วงแบตเตอรี่นะครับ 20 โวลต์นะครับ ในการสตาร์ทรถนะครับ แต่ว่าช่วงจัมป์นะครับ ไฟนะครับจาก 20 โวลต์นะครับ drop ลงมานะครับ เหลือประมาณ 14-15 โวลต์นะครับ ถึง 16 โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าหลายคนนะครับบอกว่ากลัวกล่องนะครับ เสียหายนะครับ แต่ว่าวิธีนั้นนะผมก็จำมาแล้วนะครับ หลายครั้งนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับมีแบบใหม่นะครับ โดยที่ไม่ได้จำแบบเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันนะครับ แบบปลอดภัยกว่านะครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เหลืออยู่ 10 โวลต์นะครับ น้อยมาก ก็ทำให้สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ ดูไฟนะครับของแบตลูกนี้นะครับ เหลืออยู่ 19.9 นะครับ เกือบ 20 โวลต์เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ใช้ไปนะครับ หลายรอบนะครับ ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ เดิมๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เหลืออยู่ 9 โวลต์แล้วนะครับ นี่ลองเตือนนะครับ ลองตาดูนะครับ แบบนี้ไม่ติดแน่นอนนะครับ นี่ไม่ติดนะครับ อุปกรณ์นะครับ รถยนต์นะครับ ก็ยังปกติดีนะครับ ที่ผมใช้มานะครับ จอนะครับ Android นะครับ แล้วก็ปีนะครับ ที่ผมติดตั้งนะครับ แล้วก็มีกล่องแก๊สนะครับ กล่องแก๊สอยู่ข้างในนู้นนะครับ แล้วก็กล่อง ECU นะครับ ของรถยนต์นะครับ ดูหลังรถนะครับ แล้วก็มี power นะครับ เครื่องเสียงนะครับ ที่ผมจำนะครับ ไฟก็ 15-16 โวลต์นะครับ เครื่องเสียงก็ยังปกตินะครับ ไม่เสียหายนะครับ นี่ แล้วก็มี power นะครับ ข้างล่างนะครับ 2 ตัวนะครับ แล้วก็คาปานะครับ เครื่องเสียงนะครับ ที่ใช้ระบบไฟ 12 โวลต์นะครับ นี่เครื่องเสียงสไตล์ DIY นะครับ นี่ DIY นะครับ ถอดนะครับ ถอดขั้วแบตนะครับ รอบก่อนนะครับ ไม่ได้ถอดนะครับ รอบนี้ผมจะทำการนะครับ ใช้วิธีนะครับ ดึงไฟจากแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ เอามาชาร์จนะครับ กับแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับ เพื่อทำการสตาร์ทนะครับ มาดูกัน นี่นะครับ ก็จะมีรูปบวกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แหย่เข้าไป แล้วก็สายลบนะครับ ก็แหย่เข้าไป ผมจะจี้ไว้นะประมาณ 2-3 นาทีนะครับ จี้เลยนะครับ นี่ จี้แล้วนะครับ เป็นการชาร์จนะครับ ดึงไฟแบตเตอรี่นะครับ จำไว้นะประมาณสัก 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับ ผ่านไปนะครับเมื่อกี้นะครับ ประมาณเกือบ 2 นาทีนะครับ แล้วก็มันมีน้ำนะครับ เริ่มออกมานะครับ ผมก็เลยทำการหยุดไว้นะครับ ไม่ถึงนะครับ 3 นาทีนะครับ ประมาณ 2 นาทีได้นะครับ จะมาวัดไฟกันดูนะครับ เป็นวิธีนะครับ การดึงไฟนะครับ ลงไปชาร์จนะครับ แบตตัวนี้ก็หลายปีแล้วนะครับ หลายปีมากนะครับ มาจากคันเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟนะครับ นี่เห็นไหมครับ จาก 10 โวลต์นะครับ แป๊บเดียวนะครับ กระโดดมาเป็น 13.3 นะครับ นี่ เอ้า โทษทีนะครับ มองไม่เห็น เดี๋ยว
เดี๋ยว
ดูนะครับ นี่13นะครับ13โวลต์ขึ้นนะครับ ดูถือว่าปกติมากนะครับ เดี๋ยวมาวัดไฟนะครับ ลูกเล็กดูนะครับว่า นี่ เหลืออยู่ 19 โวลต์นะครับแบตลูกเล็กนะครับถือว่าหายไปนิดเดียวนะครับ จาก 19.9 นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทดูนะครับ แล้วก็ทำการนะครับ ต่อขั้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับ นี่ต่อไปเลยนะครับ มาลองดูนะครับ บิดสวิตช์นะครับ นี่ไฟนะครับ ก็เหลืออยู่นะครับ 12.5 นะครับ สตาร์ทได้แน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทดูนะครับ ติดไหม เนี่ย เห็นไหมครับ แป๊บเดียว สตาร์ทได้เหมือนกันนะครับ วิธีนี้นะครับ ก็ทำให้อุปกรณ์นะปลอดภัยด้วยนะครับ แหมแจ๋วเลยนะครับ ดู สตาร์ทได้นะครับ เดี๋ยวลองดับเครื่องนะครับ ลองดูอีกรอบนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ สตาร์ทได้นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกนะครับ วิธีทำแบบนี้นะครับ ทำให้แบตเตอรี่นะครับ จากที่เริ่มเสื่อมนะครับ ก็กลับมาเป็นปกตินะครับ แล้วก็ชาร์จไฟนะครับ ดีขึ้นนะครับ เหมือนเราเอาไฟนะครับไปกระตุ้นเซลล์นะครับ ข้างในแบตเตอรี่นะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ดีขึ้นนะครับ เจอกันคลิปหน้าสาระน่ารู้สตาร์ DIY สวัสดีครับ